ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่เก้า นออานา นออานาไม้เอกหน้า นออานาไม้โทน้า นออางอนาง นออานอนาน นออายอนาย นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา นออำนำ นออำนำไม้โทน้ำ นออิดอนิด นออินิ ทออานอทาน นิทาน นออิมอนิมไม้เอกนิ่ม นออินิ ยออายอยาย นิยาย นออิวอนิวไม้โทนิ้ว นออินิ สอไอยอไส นิสัย นออีนีไม้เอกนี่ นออีนีไม้โทนี้ นออึกอนึก นออึงอนึงไม้เอกนึ่ง นออุงอนุงไม้เอกนุ่ง นอเอือเนือไม้โทเนื้อ นอแอแนไม้เอกแน่ นอโอนอโนนไม้โทโน้น นอไอใน บอโอนอบน บออัวกอบวก บออัวนอบวนไม้โทบ้วน บออบอไม้เอกบ่อ บออกอบอก บออดอบอด บออนอบอน บออนอบอนไม้เอกบ่อน บออยอบอยไม้เอกบ่อย บออะงอบัง บออะนอบัน ดอไอได บันได บออางอบาง บออางอบางไม้โทบ้าง บออานอบานไม้โทบ้าน บออายอบายไม้เอกบ่าย บออินอบิน บออุกอบุก บออุงอบุงไม้โทบุ้ง บออูบู ชออาชา บูชา บอแอบอแบบ บอไอใบ ปอรออะประ ตออูตู ประตู ปอลออาปลา เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ